เออ ว่างแบบนี้ โทรหาพวกนี้ไปเที่ยวดีกว่า ฮัลโหลตะวัน
เฮ้ยฮัลโหลว่าไงวะ
เออว่างบอกว่าว่าจะชวนไปดูหนังกินข้าวหน่อยว่ะ
เฮ้ยวันนี้ติดธุระว่ะนัดแฟนไว้แล้วอ่ะไม่ว่างเลย ขอโทษทีว่ะเพื่อน
โอ้ โอ้เออเออไม่เป็นไรเพื่อนไว้เจอกัน
เออโอเคโอเค
A few moments later.
พี่อะโทรกลับมาทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยฮัลโหล
เออว่าไงวะเปลี่ยนใจแล้วหรือวะ
เฮ้ยใครเปลี่ยนใจวะกูไม่เปลี่ยนใจเดี๋ยวกูมีอะไรในดีมาให้มึงแบบ น่าจะกระปี้กระเป๋าสำหรับมึงหน่อย
อะไรวะแนะนำมาดิ
บริการเช่าพี่แผนเว้ย
ไอ้ที่แผนของมึงนี่คืออะไรวะมึงเคยใช้บริการเหรอวะ
เคยเวลามึงไม่มีเพื่อนเที่ยวไม่มีเพื่อนไปกินข้าวมึงเนี่ยมึงสามารถแบบทักไป inbox หาพี่เขาได้เลยพี่เขาไปเป็นเพื่อนมึงได้ทุกที่เลยนะเว้ย
เชี่ยดีว่ะ
เดี๋ยวกูส่ง contact ให้
โอเคเลยเพื่อนงั้นกูขอ contact มาหน่อยแล้วกันขอบคุณมาก
เออได้ได้เดี๋ยวส่งไป
ขอบคุณมากเพื่อนไว้เจอกัน
โอเคโอเค โอเคไว้เจอกันไว้เจอกัน
เชี่ยดีว่ะ
บริการเช่าพี่แผนไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพ กินข้าว ดูหนัง ให้คำปรึกษา รวมในทุกๆด้าน ถ้าใครสนใจติดต่อไปได้เลย Facebook พี่แผนกิรติอาภรณ์